มาลูกมาเอาปู่มาเยี่ยมเร็ว มาปู่มาเยี่ยมเร็ว ได้เวลากินข้าวกันแล้วมา เวลากินข้าวมาถือมา ได้เวลากินข้าวกันแล้ว แล้วรอสักครู่ เนี่ยอันนี้เขาจะพิเศษ อันนี้เขาพิการ โดนมัดขา โดนมัดขาแล้วก็ไถ่ชีวิตเขามา พิการเขาเนี่ยเขามีพิเศษนะ มีเล็บพิเศษ สิบเล็บเหมือนคน อืม เดี๋ยวรอสักครู่นะเด้อเดี๋ยวเอาปูไปเอาอาหารให้ อืม อันอันนี้เป็นไก่เล็ก ที่ไก่ที่กินของไก่เล็ก อืมไก่ที่เป็นพิการเขาจะอยู่บนนี่ ไก่ที่แข็งแรงก็มาอยู่นี่ ขึ้นอยู่นี่ อันนี้เราไม่ได้เลี้ยงให้ฆ่า เราเราเลี้ยงไว้ ไถ่ชีวิตเขาไว้ นี่ไม่มีการค้าการขายตายกับฝัง ไก่ที่เห็นนี่เนี่ยไก่เอ้หลวงปู่ไถ่ชีวิตมา ชาวบ้านมันก็มาไอ้ ไทยมาให้น้ำมันบอกแม่แพ้ลูก บางทีเขาก็ลกคนพ่อแล้วเขาที่ขา เขาที่ปาดคอแล้วไปมีคนกับมันกับไทยมาจำนวนแบบเกือบพันแปดพันหมดละ อันนี้เห็นซ้ำนี่ตอนเวลานี่เวลาเวลาเขาคอกมันก็เห็นหลาย ไปวันยางมามันสิแลนมาหาเลย ปกติแล้วเขาเห็นคนมันก็สิแลนหนี อันนี้มันสิแลนมาหา เนี่ย ซ้ำนี่เขาเขาต้มแล้วซ้ำนี่ สงสารเขา เอ้มีตัวหนึ่งก็มีห้อยข้อลกนี่ ไทยมาเลย ขอซื้อมาเลย นี่คนยังบ่ขึ้นเลยนี่ วางไอ้ต้นเดือนนี่แหละ
เว้ารู้เรื่องอยู่แม่นบ่
เอาอาหารมาให้มัน รู้เรื่องมันมันมันเตะเน่น เน่นเห็นยังมันมืดอ่ะมันเตะเล็กมันเตะไม้ใส่เน่น กันในในขอกไก่
ว่ามันง่วงมันดีด
คันบ่ได้นอนเขาก็บ่ยอม
หมายถึงง่วงน่ะบ่
เขาต้องนอนต้องต้องเฝ้าคอกคือไก่
คือยามแลง
เอาเองเลย กอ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 ก แปดเส้นไอ้หกเส้นได้พี่